อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมกะบางนานะครับ เราจะมาตามล่ากล่องสุ่มรุ่นใหม่ <laughs> ซึ่งพี่ไบเปิดดูในเพจของ MiniSo เนี่ยประมาณสักพักหนึ่งแล้วแหละเขาแบบลงข่าวว่าเขากำลังจะมีกล่องสุ่มเป็น blind box นะครับพี่ไบก็เลยจะมาสุ่มที่มาที่นี่วันนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่โก
เพราะว่า
เพราะว่า MiniSo สาขาที่เนี่ยเป็นสาขาที่จัดได้สวยที่สุดแล้วก็เป็นหนึ่งในเก้าสาขานะครับที่ลงขาย blind box
แสดงว่าไม่ได้มีทุกสาขา
ใช่มีเก้าสาขานะฮะเดี๋ยวบอกอีกทีนึงว่ามีสาขาไหนวันนี้วางขายวันแรก
วันนี้คือวันที่วันที่เราถ่ายคือวันที่เก้า
วันที่เก้า ใช่เป็นวันแรกเลยพี่จะเป็นคนที่มาซื้อ blind box คนแรก
อ่ะไปวิ่งไป
คืออันนี้ไม่ได้นัดกันนะดูแม่แต่งตัวดิ ใส่มิกกี้เมาส์มาเหมือนกันเพราะว่ากล่องสุ่มวันนี้เขามีให้เลือกหลายตัวแหละหมายถึงว่าเขามีแบบหลายคอลเลกชันแต่ว่าใช่แต่ว่ามันมีคอลเลกชันที่เป็นมิกกี้เมาส์ด้วยแต่ตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะสุ่มอะไรดีเดี๋ยวไปดูก่อน
เดี๋ยวไปดูก่อน หาเจอยังพี่ไบร์ท
ยังไม่เจอ
แต่เขาบอกว่าอยู่ชั้นชั้นหนึ่งใช่ไหมชั้น
เขาบอกอยู่ชั้นหนึ่ง ใช่
แอล หนึ่งแล้วถ้าเกิดไปแล้วหมดล่ะ
ไม่ได้นะ มาถึงแล้วมิกกี้เมาส์เต็มเลยนี่คือแม่ต้องช็อปปะของชอบโอ้ของชอบเลย ถึงแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห shelf ใหญ่มากเลยมีให้เลือกสี่แบบนี่มีอะไรบ้างมาดูอันนี้เป็นมิกกี้เมาส์คอลเลคชันอุ้ยน่ารักอันนี้น่ารักอันนี้เป็นเหมือนตัว เอส ดี เนาะอุ้ยเขาจะมาเป็นแบบเป็นเซตเซตอยู่นะแล้วก็มีชิปกับเดลด้วยนะครับเห็นบอกว่าในแต่ละรุ่นนะจะมีตัว rare ด้วยซึ่งตัว rare จะเป็นเหมือนสีพิเศษนะฮะซึ่งพี่ไว้เนี่ยมาลุ้นอันนั้นนั่นแหละ <laughs> Winnie the Pooh Collection นะครับก็จะมีโอ้โหมีหลายตัวเลย
อยากได้ทิกเกอร์อ่ะ
นะครับเออพี่โกชอบทิกเกอร์นะครับอันนี้เป็นแบบว่าเป็นทรงคลาสสิกเนาะก็คือเป็นทรงแบบ
ใช่ครับเป็น classic character
ใช่เป็นแบบทรง classic character นะครับนี่
นี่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 เขามีตัวอะไรอะครับพี่ไบร์ท
อุ้ยตัว rare เป็นแบบสี metallic นะเห็นไหมใครๆก็รู้ว่าพี่ไบร์ทแพ้คำว่า rare กับคำว่า metallic นะฮะอันนี้เป็นเหมือนน้องหมีเป็นแบบอวกาศนะฮะเป็นแบบ Cosmo Universe Series นะอุ้ยน่ารักมากเลยอันนี้มีตัว rare ปะมีมีมีนี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเหมือนสีกาแล็กซี่อ่ะอุ้ยอยากได้อันเนี้ย
เหมือนจะมีนะ เหมือนตัวนี้ด้วย
ใช่อันนี้ก็ rare ปะ
ใช่ใช่
อ๋อก็คือที่ไม่มีโชว์ในนี้นั่นเอง
อ่า
นั่นหมายความว่าที่โชว์เนี่ยไม่มีตัว rare ใครอยากได้ตัว rare ก็คือต้องเปิดสุ่มเอง ตอนนี้กำลังตัดสินใจแล้วว่าจะสุ่มสักสองรุ่นนะครับก็จะมีรุ่นนี้แต่ทีเนี้ยอันนี้มีทั้งหมดหกแบบใช่ไหมโก
ครับ ใช่ครับ
หกแบบแต่ว่าหนึ่งกล่องมันมีสิบสอง
สิบสอง
สิบสองเท่ากับว่าถ้าเกิดใครยกบล็อกอะมันจะซ้ำใช่ป่ะแต่ว่าการยกบล็อกอะมันจะมีโอกาสที่เราจะสุ่มพวกตัว
ใช่
secret เนี่ยเยอะกว่าแล้วก็ตัว key ก็มีสิบสองเหมือนกันยกบล็อกเลยไหม
จัดไป
เราสามารถยกบล็อกได้หรือเปล่าครับเอายกบล็อกได้เลยใช่ไหมครับเราเอาลังบริสุทธิ์เลยดีกว่านะ
ได้
<laughs> มาสายสุ่มแบบเรานะฮะต้องยกบล็อกนะครับเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะแกะเลยเพราะว่าถ้าเราแกะยกบล็อกแล้วเราไม่ได้ตัว rare นะฮะเราจะไปซื้ออีกนะครับ <laughs> แล้วเราก็ออกมาแกะกันเลยนะแกะหน้า MiniSo เลยนะจ๊ะวันนี้นะคะพี่เบย์ก็เลือกเป็นเซตมิกกี้เมาส์กับคีแต่เดี๋ยวพี่เบย์ค่อยไปรีวิวเป๊ะๆที่บ้านละกันขอแกะก่อนนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ตัว secret เดี๋ยวจะกลับเข้าไปซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็คือจะเดินวนเรื่อยๆ
ใช่แกะเลยนะมาดูกันนะครับว่าพี่ไบค์จะได้ตัว secret ที่เป็นน้อง metallic หรือเปล่า
หรือจะเกลือแกะเลยแกะลุ้นเลย
<laughs> อันนี้คือแกะเลยนะ ซองแรกอุ้ยจริงๆมันเห็นการ์ดอ่ะมันมีการ์ดข้างในนะครับฉีกเลย
จริงเหรอ
อ่าได้น้องพลูโต้นี่ไงก็คือน้องเขาจะมีการ์ดมาให้ด้วยแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวค่อยรีวิวอุ้ยนี่ไงความเป็นกล่องสุ่มใครที่เป็นสายชั่งน้ำหนักแย่แล้วล่ะเพราะว่าเขามีตัวถ่วงมาด้วย <laughs> นี่คือจะไม่ดูไม่ดูการ์ดใช่ไหม <laughs> เฮ้ยอะไรวะกล่องที่สองก็เกลือแล้วหนึ่ง <laughs> ว้ายนายมินนี่นะครับชึบอุ้ยมิกกี้คู่กันเลยอ่าได้คู่หนึ่งแล้วได้คู่หนึ่งแล้วนี่คือแกะแบบว่าไม่ได้เรียงแถวนะขอตัวเพร์ลเธอเงี้ มินนี่สามตอนนี้ขาดอะไรพี่โกโดนัลด์ดักกับเดซี่ใช่ปะ
ใช่แล้วก็ขาดตัวมิกกี้ที่เป็นตัวแร
แต่พี่ใบคิดว่ากล่องหนึ่งอ่ะมันน่าจะได้ซ้ำไอ้มันมันได้ซ้ำอยู่แล้วล่ะแต่ว่าพี่ใบว่ามันน่าจะได้ยกเซตอะไรอย่างเงี้ยว้ามิกกี้ซ้ำอีกแล้วตอนนี้คืออย่างละสองแล้วใช่ปะ
ใช่ครับ
เดซี่เดซี่โดนัลโดนัลคือชอบซองอะนะซองแบบมีความเป็นแบบโลโก้ของมิกกี้ด้วยว้าวพูดถึงโดนัลโดนัลมาเลยโดนัลมาแล้วสอง <laughs> เฮ้ย ซ้ำมิกกี้อ่ะ
ซัมมิกกี้สามเลยเหรอ
มิกกี้สามแล้วนะจุดนี้คือเดซี่ต้องมาก่อนนะอย่างแรกเลยคือเดซี่ต้องมาก่อน ซัมมิกกี้สี่จุดนี้เดี๋ยวเดซี่ล่ะ
ว้าย แล้วเหลืออีกกี่กล่องตอนเนี้ย
เดซี่ล่ะ ตอนนี้เหลืออีกแค่สองกล่องเดซี่จะไม่ได้หรอเดี๋ยวตัว normal ต้องมาก่อนไหมเดซี่มาหนึ่งเดซี่มาหนึ่ง
อ่ะเหลือกล่องสุดท้าย
งั้นลุ้นละงั้นลุ้นกล่องสุดท้ายแล้วว่าจะเป็นเดซี่หรือว่าจะจะเป็น มิก
มิกกี้
มิกกี้ตัว metallic
เกลือแล้วแหละ
จริงหรอ
เพราะว่ามันมีเหมือนมีอย่างละสองอะพี่ไบร์ท
ใช่แต่มิกกี้นั้นมาสี่อ่ะเป็นไร เดี๋ยวกลับไปใหม่ผลประกอบการนะครับของกล่องแรกนะครับก็คือเราได้อย่างละสองทุกแบบเลยยกเว้นมิกกี้นะครับได้สี่ ต่อนะครับกับน้องคีอุ้ยลุ้นลุ้นลุ้นน้องคีเนี่ยคือบอกเลยว่าลุ้นตัวที่เป็นกาแล็กซี่ใช่ไหมเนี่ย
นี่ไงมีตัว secret สองตัว
เป็น secret ใช่คือเอาจริงๆอ่ะอีกตัวหนึ่งไม่ได้ไม่เป็นไรขอตัว
แต่พี่โกชอบตัวนั้น
ขอตัวกาแล็กซี่
พี่โกชอบตัวใส่ชุดอวกาศ
นี่นี่นี่อันนี้เขาจะมีแบบนะครับมีแบบให้ดูตรงนี้
เดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวอีกทีนึงที่บ้าน
ใช่อันนี้คือน้องราคาสองร้อยห้าสิบเก้าอ่ะถูกไปไหม
ถูกมากอ่ะ
ถูกมากเลยอ่ะ
เป็น designer toy ที่ถูกมาก
ใช่นี่ซองนะครับเป็นแบบว่าของอะไรอ่ะเนี่ยแรงแรงโบริงนะครับก็จะเป็นชื่อชื่อยี่ห้อเขาไหมพี่โก
ใช่ครับชื่อแบบคนทำอะไรเงี้ย
ใช่ไหม คือปกติอ่ะเราแกะแบบว่าพวกของป๊อปมาใช่ปะเอ้ยตัวแรกนะครับได้สีฟ้าสีโปรดของพี่ไบค์เลยคือน่ารักมากน้องขยับได้ด้วยนะ
ป๊อปมาร์ท ก็บอกไงว่าไงว่าเดี๋ยวค่อยไปรีวิวที่บ้าน
โอเคโอเคอ่ะงั้นเราจะแกะกันอย่างรวดเร็วนะ
เพราะว่าเรามีเวลาไม่เยอะเพราะเดี๋ยวเราต้องเดินกลับเข้าไปลุ้นอีก
เอ้ย <laughs> ไม่ใช่สีดำอันนี้เขามีการ์ดให้ด้วยเหมือนกันนะนี่อันนี้เป็นการ์ดนะครับการ์ดเป็นกาแล็กซี่ อ่ะได้ตัวนี้ไม่ซ้ำไม่ซ้ำยังไม่เกลือยังไม่เกลือชึบเอ๊ะ
สามแล้ว
ซ้ำแล้วหนึ่ แลปะแลไหม
ไม่ไม่แล
ไม่แลไม่แลเป็นน้องคนนี้น้องคนนี้เฮ้ยจริงๆแต่ละตัวเขามีชื่อด้วยนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราค่อยไปดูชื่อน้องเนาะ
แต่ว่ายี่ห้อคือหมีคีใช่ไหม
น้องคีแหละเป็นหมีคีใช่
ไอคีหรือเปล่า
ใช่ไอคีนะฮะซ้ำอีกแล้วนี่ซ้ำ
มันมีตัวไอแล้วน่ะ ซ้ำแล้วเหรอ
ทำไมรู้สึกค่ะคือช่วงนี้อย่างแกะม้าโทคิโดกิอ่ะไม่ได้ secret ติดกันมากี่กล่องละ
สามรุ่นสี่รุ่นแล้วนะอ้าว
โอ้ ซ้ำสามแล้วจ้าเกลือสามแล้วจ้าจุดนี้
ตอนนี้ได้สามแบบแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็เหลืออีกสามแบบที่ไม่ซ้ำ
ใช่
กับ secret อีกสอง
เฮ้ย
ซ้ำ
ซ้ำสี่กล่องซ้ำสี่อ่ะทำใจเลยกล่องที่อะไรแล้วเนี่ยแปดแล้วนะ
อ่ะ ตัวนี้จะไม่ซ้ำแล้ว
ใครบอกอุ้ยไม่ซ้ำจริงด้วยอ่ะ
ไม่แล
เออไม่แลตัวนี้อ่ะ
แต่เป็นสีที่พี่โกชอบสีเหลือง
อ่าโอเค
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ซ้ำ
อ่าไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำเหลือสองกล่องสุดท้ายละ
แต่เอาจริงๆนะ
สองกล่องนี้แหละ
ด้วยราคานี้วงการกล่องสุ่มต้องสั่นสะเทือนอ่ะต่อให้ซ้ำมาแกะได้เรื่อยๆอ่ะ
มา เกลือ
ได้กี่แบบแล้วอ่ะตอนนี้
สุดท้ายแล้ว ตอนนี้เหรอคือมันมีมันมีแบบเนี้ยที่ที่ที่ไม่ซ้ำเลยอันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำแล้วก็น้องคนนี้ซ้ำสี่งั้นเหลืออีกหนึ่งไม่ซ้ำอันใดอันหนึ่งก็แหละ เอาแล้วยัง
อ่ะมาจัดมา
หนึ่งสอง
สามจ้า
อ้า น้องไฮ คือเมื่อกี้ระหว่างที่เรากำลังไปเลือกรออ่ะมีคนแกะกล่องเดียวหยิบกล่องเดียวอ่ะเราได้แหละเนี่ยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูน่ารักมากอันนี้เป็นรุ่นรุ่นอะไรนะมิกกี้แบบยืนใช่ไหม
ใช
แล้วน่ารักมากเป็นสีแบบคลาสสิกเป็นสีแบบ
่
metallic วาวๆเป็นแบบสีเงินด้วยนะสวยมากนะครับหรือว่าเราจะไปแกะอันนั้นดีหรือว่าเราควรจะเอารุ่นนี้แหละ
แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปแกะอีกแล้วเราซ้ำอ่ะ
ก็คงต้องซ้ำอ่ะ ก็ต้องจัดก็ต้องไปไปลุยเดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่มนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่หยิบให้เพราะว่าดวงเราเนี่ยน่าจะดวงเกลือแล้วนะเดี๋ยวให้คุณแม่หยิบให้แต่ว่าคุณแม่เห็นโซนมิกกี้เมาส์คุณแม่ก็เลยเดี๋ยวแวะช็อปก่อนแล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปหยิบให้อีกสี่กล่องแล้วเดี๋ยวเอาไปแกะที่บ้านดีไหม
<laughs> อ่าเอาไปแกะที่บ้านก็ได้
เอาไปแกะที่บ้านดีกว่าไม่งั้นเนี่ยวันนี้ไม่จบแน่ๆอ่ะสีแดง
เอาสีแดง แต่ที่บ้านเราบอกแล้วนะว่าเราจะไม่ซื้อแก้วอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยใครพูดพูด
แม่เป็นคนพูดเอง
แม่ไม่ได้พูดใช่ไหม อุ้ยแม่น่ารัก เป็นกระเป๋าแบบมีสายให้ด้วย
อ๋อ
จัดไหมสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถูกมาก แม่ให้ได้ตัวแลนะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าสีแดงอันกลางไหมอะ อันกลางอันกลาง
แม่เขาหยิบอันนี้เขาหยิบอันนี้เขาหยิบอันนี้อันกลางไม่หยิบข้างล่างอุ้ยอันนี้เขาหยิบไปแล้วไม่เอาเอาข้างล่างแล้วกัน
อ๋อ
อันกลาง
มีผู้ขอให้ได้ทิกเกอร์
อ่ะโอเคอ่ะอันนี้สี่กล่องนะแต่ไปแกะที่บ้านแล้วนะเพราะถ้าแกะที่เนี่ยไม่จบแน่ๆแอบแอบกลับมาหยิบเองอีกอย่างละหนึ่ง อันนี้เอาของล่างอันนี้แล้วกันไปเดี๋ยวไปแกะที่บ้านนะอันเนี้ย ชัวมาแกะที่เหลืออีกหกกล่องนะครับเอาอะไรก่อนดีพี่โกมาสองอันนี้ก่อนแล้วกันไหม
ครับผม
มามาดูกันว่า <laughs> จะได้ rare หรือเปล่านะ จะได้ rare หรือเปล่านะ คือตัว rare อันนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็น metallic สีแบบสีทองนะอืม
สีทอง
ซึ่งแบบสวยมากอะแล้วพี่ก็อยากได้มาก ซ้ำมิกกี้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอเป็นมิกกี้ซ้ำแต่เป็นมิกกี้ซ้ำที่เป็น metallic มา ได้แน่ๆได้แน่ๆจีนี่ <laughs> ได้พลูโตอะอะไรอะ ไม่ <laughs> เป็นไรอะอีกอันนึงเป็นน้องคีนะครับแกะเลยนะ
ครับ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัว rare ใช่ไหมน้องคี
ยังเลยได้ตัวธรรมดาครบแล้วแต่ขาดแรงสองตัว
อ่า โอ้ยโอ้ยอย่าดูการ์ดอย่าดูการ์ด อ่า นี่ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วเป็นตัวกาแล็กซี่นี่คือกรี๊ดเลยนะ แบบกรี๊ดใหญ่เล่นใหญ่เลยนะเอาอย่างหนึ่งสองสามเฮ้ยจ้า อะไรอะ
ไม่ไม่แลไม่แล
จริงเหรอตัวธรรมดาเหรอ
ธรรมดา
ว้าตัวธรรมดา ทีนี้นะครับก็ยังมีอีกสองรุ่นนะครับที่เบยยังไม่ได้แกะเลยนะครับ มีคุณแม่อยากได้หมีภูพี่โกอยากได้ทิกเกอร์ใช่ไหมแล้วก็ซีรีส์นี้นะครับพี่ว่าเอ้ยมันน่ารักมากเลยนะพี่เบยอยากได้อะไรให้ถ่าย
ใช่ ชิปกับเดล
ถูกต้องอยากได้ชิปกับเดลก็เลยเอามาแค่สองกล่องอ่ะมิกกี้ก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับ
เซตมิกกี้นะครับ อันนี้มีการ์ดไหมมีเหมือนกันนะครับ ว้าวอุ้ยซองอันนี้เขียนคำว่า MiniSo เลยนะ เฮ้ยหนึ่งสองสามทึบว้าวได้มินนี่ ได้มินนี่นะครับ อันนี้มีการ์ดมาให้ด้วยนะครับ นี่การ์ดแล้วก็ไม่ได้มีเหรียญถ่วงน้ำหนักใช่
เหรียญถ่วงน้ำหนัก
บางคนบอกว่าเอ้ยมันเป็น stand ตั้งหรือเปล่าไม่ใช่นะจ๊ะมันเป็นเหรียญถ่วงน้ำหนักนะครับอ่ะเก็บทำไมล่ะ
งั้นอันนี้ขอมิกกี้แล้วกัน
เอองั้นขอมิกกี้ละกันนะ อีกหนึ่งกล่องนะครับ มันหนึ่งเลยอ่ะคลิปเนี้ย <laughs> นี่แกไปกี่หมื่นแล้วเนี่ย ไม่ถึงไม่ถึง คือราคามันถูกอ่ะ คือมินรักนักสุ่มเห็นละ
อะไรมีหูเหรอ อ้าย
เฮ้ ย Oh my gosh เฮ้ยได้คู่กันเลยอ่ะ เฮ้ย ต้องต้องกราบคุณแม่ใช่ไหม แม่เก่งอ่ะ มาทีนี้เหลือนะครับหมีภูนะครับ พี่โกอยากได้อะไรนะทิกเกอร์แม่อยากได้หมีภูนะครับ
ทิกเกอร์
จริงๆอ่ะพี่ไบชอบอะไรรู้ไหมในถ้าถ้าในเนี้ยไม่ใช่
อีอ ทิกเลตเหรอ
ถูกต้องมีการ์ดมาให้เหมือนกันรู้สึก ไม่ไม่ดูการ์ดไม่ดูการ์ด
ถ้าไม่ได้ทิกเกอร์ขออีอแล้วกัน
อันนี้มี rare ไหมอุ้ยมี secret นี่ไงมี hidden หนึ่งตัว น่าจะเป็นหมีภูสีคลาสสิกที่ไว้ถ่ายนะ ซึ่งตัวแรกที่เราจะได้นั้นก็คือ
เย้
เฮ้ยทำไมกลับบ้านแล้วไม่เกลือ รู้เงี้ยไอ้สองบล็อกนั้นน่ะเอามาแกะที่บ้านดีกว่า นี่มีการมาให้ด้วยนะครับ โอ้ยได้ทิกเกอร์ อ่ะ งั้นมาลุ้นกันว่าคุณแม่จะได้หมีภูหรือไม่ สนุกอ่ะพร้อมไหมพี่โก
ได้มา
พร้อมหรือไม่และนี่คือซองสุดท้ายและกล่องสุดท้ายของคลิปนี้นะครับหนึ่งสองสามปึ๊บ เฮ้ย โอ้ยน้องยอน่ารักอุ้ยโอเคนะอุ้ยโอเคอุ้ยงานดีมากอะ
โอเคโอเค งานดีงานดี
งานดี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 อ่ะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของแต่ละตัวกันดีกว่าเนาะสองคอลเลคชันแรกนะครับจะเป็นคอลเลคชัน Winnie the Pooh นะครับซึ่งพี่ไว้ได้อียอกับทิกเกอร์นะครับอันนี้ขยับไม่ได้นะเป็นแบบตั้งโชว์สวยๆนะครับแต่ก็คือจะเป็นทรงจีบิเนาะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็น Mickey Mouse and Friends นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยสามารถขยับหัวได้นะครับแล้วงานดีมากอันนี้คือไม่เกลือนะครับเพราะว่าแกะแล้วได้คู่เลยนะครับรู้สึกเหมือนตอนหยิบหยิบแบบว่าตัวกล่องที่มันติดกันด้วยนะส่วนเซตต่อมาเซตนี้นะคะพี่ได้ครบเซตเลยกับเซต Mickey and Friends ซึ่งจะเป็นแบบ classic character นะครับก็จะได้น้องพลูโตนะครับได้มิกกี้มินนี่นะครับโดนัลด์ดักแล้วก็เดซี่ดักรุ่นนี้รู้สึกจะขยับได้ด้วยนะใช่ไหมอ้าวไม่ได้ <laughs> จำผิดจำผิดอ่ารุ่นนี้ขยับไม่ได้นะครับแต่ว่าคือตัวไซส์เนี่ยกำลังดีเลยแล้วก็พอมาวางรวมเซตกันแบบเนี้ยน่ารักเนาะพี่โก
ใช่ครับ
แล้วงานดีมากการลงสีอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างเป๊ะเลยทีเดียว
ค่อนข้างเป๊ะคือเก้าสิบเก้าเลยอ่ะ
ใช่ดูดีดูดี
ไม่แทบไม่เลอะเลยอ่ะ
เนี่ยโอ้ปกติแล้วว่าพวกที่เป็นสีดำอ่ะมันจะมีรอยกาวเนาะเวลาถ้าเกิดติดไม่ดีอ่ะนี่นี่เป็นรอยกาวไม่ค่อยมีเลยนะต่อไปนะครับจะเป็นเซตน้อง iQee นะฮะหรือว่าเป็นน้องหมีซึ่งบอกเลยว่าความพิเศษของน้องนะครับน้องสามารถขยับได้มือเนี่ยก็หมุนได้ด้วยนะนึกออกไหม
อืมข้อมือใช่ไหม
อ่า ข้อมือหมุนได้นะครับขาขยับได้หัวก็ขยับได้นะครับเห็นไหมอ่าเราสามารถจัดท่าจัดทางให้น้องได้ด้วยนะครับซึ่ง character ตัวนี้นะครับคือ Tech Baby นะครับก็น่ารักมากเป็นสีฟ้าขาวตัวนี้นะครับชื่อว่า Universe Baby นะครับเป็นสีแบบโทนดำแล้วก็เป็นเหลืองแล้วก็มีแดงด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นเหมือนยูเรนัสเนปจูนพลูโต จูปิเตอร์
<laughs> ต่อมานะครับน้อง Start Baby นะครับเป็นโทนสีฟ้านะครับเป็นสีฟ้าสีดำสีน้ำเงินนะครับมีจรวดด้วยอุ้ยตัวนี้ colorful มากตัวนี้ชื่อว่า Metro Baby นะครับมีแบบเป็นดาวตกเนาะอันนี้เป็นดาวตก
ที่ตัวเขาเหมือนเป็นไอเนี้ยจานบินอะ
อ่า ยู เอฟ โอ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ยู เอฟ โอ
ต่อมานี้ดาวจูปิเตอร์ปะ
ไม่รู้
<laughs> แต่ว่านางนางชื่อว่า Curious Baby อ๋อ
<laughs> ที่ตัวที่ตัวเขาอะพี่ไบร์ทมันจะมีตัวละครนะใช่
อุ้ยมีเอเลี่ยน ใช่ปะเป็นเอเลี่ยนปะ
น่าจะ
อุ้ยน่ารักน่ารักแล้วคือข้างหลังก็เป็นแบบดาวด้วยนะจะบอกว่าแต่ละตัวข้างหลังคือมีการ paint การออกแบบด้วยนะไม่ใช่มีแค่ข้างหน้า
ไม่ได้ไปปล่อยให้ว่างเป็นสีโลน
ใช่ และตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้มีดาวตกด้วยใช่ไหมพี่โกแล้วก็มียาน ยู เอฟ โอ ตัวนี้ชื่อว่าน้อง Mars Baby รู้เลยว่ามาจากดาวอังคารนั่นเองนะครับใครอยากจะแกะกล่องสุ่ม
ๆดาวอังคาร
Exclusive Exclusive แบบนี้นะฮะก็สามารถไปแกะได้ที่ MiniSo นะฮะซึ่งเขาวางเก้าสาขาก็จะมีเมกะบางนานะครับมีเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเวสเกตเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเซ็นทรัล
พระรามเก้า
พระรามเก้านะครับแล้วก็มีเซ็นทรัลขอนแก่นเซ็นทรัลอุบลนะฮะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็แฟชั่นไอแลนด์นะครับเย้
เย้
จำ
ดีใจเพราะว่าจำได้
จำได้หมด <laughs> แต่ดูแล้วอ่ะพี่เบลรู้สึกว่าไม่น่าจะจบอ่ะไม่น่าจะจบแน่ๆส่วนใครแกะแล้วได้ตัวไหนบ้างก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันในเพจได้เลยนะครับ
เกลือหรือไม่เกลือ
ไม่น่าจะเกลือขอให้น้องๆแบบว่าได้รับพลังแห่งการสุ่ม อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ไบค์ด้วย และที่สำคัญยังมีคลิปสนุกอื่นๆอีกมากมาย สามารถกดดูและกดติดตามกันด้วย บอกเลยว่าตอนนี้นะฮะคอลเลกชันของทาง MiniSo เนี่ย สวยมากที่เป็นมิกกี้เมาส์อ่ะ คุณแม่แบบจัดเต็มมากใช่ไหมวันนั้น
ลืมละลายกันแน่ๆเลยอะ
แน่ ๆ เลยจ้างั้นวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย